เอาแล้วผมกลับเข้าสู่ช่วงตามเล่าข่าวอีกแล้วนะครับผม Adam Shoutcaster นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่าข่าวสรุปเกี่ยวกับทุกลีกนะผมว่าแข่งกันมาตลอด สอง เดือนที่ผ่านมานะครับ มีการแข่งขันอะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วบ้าง แถมทุกๆลีกเนี่ยมีตัวแทนทีมไหนบ้างที่ส่งมาแข่ง First Stand ซึ่งเป็นทัวร์ใหม่ เป็นทัวร์ International ครั้งแรกที่จัดในช่วงต้นปี ซึ่งมีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันนะครับ มาเริ่มในลีกของ แอล ซี พี ก่อนดีกว่านะครับลีก แอล ซี พี ตอนนี้นะครับเกิดความอลเวงกันเกิดขึ้น เรามีแคนดิเดตหนึ่งทีมที่เราคิดว่าน่าจะได้ไปแข่งต่อในรอบ First Stand ซึ่งนั่นคือ Talon แต่ปัญหาคือ Talon นะครับ เรียกว่าทรงไม่ดีตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะผมตั้งแต่เข้ารอบ group stage มาก็ไปแพ้ไวกิ้งก่อนนะครับ แพ้ไป สองหนึ่ง ลงไปสายล่างไต่ไปเจอไวกิ้งเกือบส่งตกรอบด้วยซ้ำไปชนะมา สามต่อสอง แต่ปัญหาคือเจอ ซี ที บี ซี Flying Oyster ครับ ซึ่ง ซี ที บี ซี Flying Oyster นะครับผมสามารถชนะทางฝั่ง Talon ไปได้ สามต่อหนึ่ง ทำให้ ซี ที บี ซี Flying Oyster นะครับผมสามารถที่จะเข้ามาสู่ทัวร์ First Stand ได้ในฐานะที่ที่หนึ่งของ แอล ซี พี หรือว่า PCS ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ดังนั้น แอล ซี พี เนี่ยเรามีทีม ซี ที บี ซี Flying Oyster มาวางรออยู่นั่นเอง นี่คือลีกที่ หนึ่ง นั่นคือ แอล ซี พี ครับ ต่อมาคือลีกของ LCK นะ ไปกันแบบรวดเร็วในรอบของ Playoff นะครับ หลังจากที่ผมสรุปไปเบื้องต้นแล้วนะครับ เราสาม Upper Bracket หรือว่ารอบ Semi Final นะครับ ที่มีสายบนสายล่างนะครับผม D plus Kia กับ HLE นะครับ HLE สามารถชนะ ดี เค ไปได้ทั้งหมด สามต่อสอง ทำให้เกิดการเขี่ยนะครับผมเขี่ยให้ ดี เค เนี่ยที่ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับ ลงมาลงมาเจอกับ Gen.G สายล่าง ซึ่ง Gen.G ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไปเจอ Nongshim มา สามต่อสอง เป็นภาพที่เราไม่ค่อยคาดไม่คิดว่าจะได้เกิดขึ้นนะ Gen.G ทีมที่ macro play ดีที่สุดในโลกนะตอนนี้นะครับ Gen.G มาเจอกับ ดี เค ปุ๊บเนี่ย D plus Kia อยู่ๆก็ฟอร์มตกนะครับ ไม่รู้ไปเกิดอะไรขึ้นทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดแปลก เราเก็งกันไว้ว่า D plus Kia อาจจะเป็นเรียกว่าแชมป์ของ LCK ครับ เก็งทีไรปุ๊บแพ้ทุกทีนะครับ แพ้ Gen.G สามต่อศูนย์ ผมเลยเกาหัวเลยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ไม่เข้าใจเลย แต่ผมเข้าใจว่าเอออาจจะเป็นที่หน้า draft ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเห็นเห็นตัวอย่างไรส์นะครับ เห็นลิเลียโผล่มา เราไม่ค่อยได้เห็นตัวพวกนี้สักเท่าไหร่นะ ถ้าไม่ใช่แผนเฉพาะทาง เลยทำให้รอบชิงของ LCK ครับ เป็น HLE กับ Gen.G แทน เป็นคู่หยุดโลกสุดๆ ทุกคนต่างคาดหวังว่า Gen.G จะได้ไปต่อไหม เพราะว่าคุณเอา Ruler กลับมาแล้ว เราต้องได้เรียกว่า World Champ หรือเปล่าครับ แต่ปัญหาคือไม่ครับ HLE สามารถที่จะกอบโกยนะครับผมชนะ Gen.G ไปได้ สามต่อสอง เป็นเกมที่ควรดูครับ ควรค่าแก่การดูมาก แล้วแล้วเราจะรู้เลยว่า Zeus นี่คือมีผลมากๆกับการแข่งขันครับ เพราะว่า Zeus เนี่ยเวลาเล่นตัวแบกทีไรอ่ะมีเรื่องทุกทีเลยครับ สังเกต สาม เกมที่ชนะนะครับ Zeus จะเป็นตัวแบกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างคามิลเอทร็อกซ์แล้วก็เกวนมันค่อนข้างชัดเจนนะผมว่านี่คือผู้เล่น top lane ที่น่าจะดีที่สุดในโลกสำหรับณตอนนี้ แถมเป็น เอ็ม วี พี ของ LCK ครับด้วย ดังนั้นใครที่เป็น เอฟ ซี Zeus อยู่สามารถที่จะไปเชียร์กันต่อได้ในทัวร์ First Stand ที่จะเริ่มกันในวันที่ สิบ นี้นะครับ จะไปกับลีก LCK นะครับผมมาดูกันในลีกของ LPL กันบ้างนะครับ นี่ก็เป็นอีกลีกที่ค่อนข้างที่จะอลเวงกันเหมือนกันนะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเก็งไว้ค่อนข้างที่ชัดเจนนะว่าทีมไหนจะไปถึงไหนนะครับ ปัญหาคือปีนี้นะครับผมมันประวัติศาสตร์มันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนจากเดมาเซียครับ เปลี่ยนอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับลีก LPL นะตอนนี้หลังจากที่เริ่มลีกมาในรอบของ Play-Off นะผมมาดูกันในคู่แรกกันดีกว่าครับผมในรอบของ Lower Bracket นะครับ BLG เจอกับ Bwipo Gaming ครับ BLG สามารถชนะ Bwipo ไปได้ สามต่อ หนึ่ง นะทำให้เขี่ย Bwipo เนี่ยตกจากรอบ Play-Off ทันทีคู่ที่ สอง คือ Top Esport กับ Invictus Gaming นะครับหรือว่าทีมขวัญใจของเรียกว่าใครหลายๆคนนะ เพราะว่าเป็นทีมรวม All Star อยู่นั่นเอง ปัญหาคือ All Star นี้ก็ไม่สามารถที่จะชนะ Top Esport ได้นะครับ ซึ่ง Top Esport ไม่ได้อยู่ใน seed ที่ค่อนข้างสูงสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าสกอร์ตาม Anyone's Legends เนาะทำให้ลงมาอยู่สายล่างตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ Top Esport นั้นสามารถชนะ Invictus Gaming ไปได้ สามต่อ หนึ่ง มารอบ Upper Bracket Semi Final กันบ้างดีกว่านะตอนนี้ ที ที เจอกับ JDG JDG สามารถชนะไปได้ครับ อันนี้แปลกใจมากนะ เพราะว่าปกติแล้ว JDG ไม่น่าจะชนะทางฝั่งของ Thunder Talk ได้ พอพลิกชนะปุ๊บ เราก็เลยแอบแปลกใจกันนิดหนึ่งนะครับ ส่งให้ ที ที เนี่ยลงมาเจอสายล่างกับทางฝั่งของ BLG Ninja Pyjamas ปะทะกับ Anyone's Legends อันนี้ผมว่าแม่งเป็นเหมือนกับกึ่งๆ คู่ชิงเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติแล้ว Ninja Pyjamas เนี่ยเป็นทีมที่ทีม comp ดันไปสุดทางนะครับ พลังของดูอินบีเอยอะไรเอยนะครับ ผมกล้าพูดว่านี่คืออีกหนึ่งทีมที่ดีมากในประวัติศาสตร์นี้ของ LPL เป็นทีมที่มีสไตล์ play style การเล่นที่ชัดเจนมาก aggressive ดุดัน แล้วก็skill play ที่แข็งแรงนะครับ แต่กลางเกมแม่งเป๋ง่ายมาก Anyone's Legends ชนะไป สามต่อ สอง นะครับทำให้นิฟเนี่ยลงมาเจอสายล่างเจอกับ Top Esport นั่นเองนะครับ ในขณะที่ BLG เนี่ยเจอกับ ที ที นะครับ BLG ก็สามารถชนะไปได้เหมือนกับ Top Esport เหมือนกัน สามต่อ หนึ่ง ทั้งคู่เลยนะครับซึ่งเขี่ยนิฟกับ ที ที เนี่ยตกรอบ ผมยังมองว่า BLG มีสิทธิ์ตกรอบมากกว่า ที ที นะ เพราะว่า ที ที ฟอร์มดีมาโดยตลอดครับคู่ต่อมาคือ BLG ปะทะกับ Top Esport นี่ก็พลิกผันอีกแล้ว Top Esport ชนะ BLG สามต่อ หนึ่ง แม่งเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะ LPL อะมันอะไรกันมันจะพลิกอะไรกันขนาดนั้นแต่ทุกคนต้องเข้าใจ nature LPL ก่อนว่า ไม่ว่าทีมไหนก็แล้วแต่มันสามารถล้มกันเองได้หมดเว้ยผมแอบคาดหวังนิดๆแค่นั้นเองนะครับว่า BLG อาจจะไปต่อได้นะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับ ตกรอบไปนั่นเองครับ ถูก Top Esport เขี่ยตกรอบ ในรอบของ Semi Final นะครับ JDG นะปะทะกับ Anyone's Legends อันนี้คือคู่หยุดโลก JDG กับ AL เนี่ย ผมแอบคาดหวัง AL พอสมควรนะครับ แต่พอเห็นสกอร์ก็แอบหวั่นๆใจ เพราะว่าเล่นแต่ละเกมเนี่ยผ่านกันไป late game เลย Anyone's Legends ครับสามารถชนะ JDG มาได้ สามต่อ สอง ซึ่งเป็นการชนะแบบมีสิทธิ์ที่จะแพ้ค่อนข้างสูงด้วย แล้วผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยมันคือเกมที่ค่อนข้างที่จะเปิดบาดแผลให้กับ Anyone's Legends นะ JDG ลงมาเจอสายล่างกับ Top Esport ครับ Top Esport ก็จัดการเขี่ยร่วงทันทีครับผมนะไป สามต่อ หนึ่ง นะ แล้วจบที่รอบ Grand Final นั่นเองครับ Grand Final ในรอบนี้นะ Anyone's Legends ครับผมที่เคยชนะ Top Esport มาก่อนในทัวร์เดมาเซียครับประวัติศาสตร์ได้เปลี่ยนไปแล้ว รอบนี้ครับผม Anyone's Legends ครับได้แพ้แพ้ Top Esport สามต่อ หนึ่ง แพ้แบบแพ้ยับกว่าที่คิดไว้เยอะ ผมเกาหัวเลยเชียร์ Anyone's Legend มาตั้งนานนะครับ ไม่แทบจะไม่แพ้ใครครับ รอบนี้มาแพ้ Top Esports เองซะงั้นในแบบ Best of Five แบบ Fearless นะครับดังนั้นใครอยากไปดูนะครับ แนะนำว่าให้ไปดูนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นตัว benchmark หลาย ๆ อย่างนะครับ คือถ้าทีมไหนไม่สามารถที่จะเล่นได้ดีเท่ากับ สอง ทีมนี้เนี่ย ไม่ไม่สามารถเป็นแชมป์ในทัวร์ First Stand ได้แน่นอนครับจบไปกับลีก LPL นะผมเราได้สล็อตจาก LPL มาแล้วนั่นคือทางฝั่ง Top Esports นะ มาดูลีก แอล ที เอ กันบ้างครับ แอล ที เอ เราแข่งกันแบบรวดเร็วนะ หลังจากที่เราผ่าน แอล ที เอ North แอล ที เอ South กันมาแล้วนะครับ รอบ Conference ครับสำหรับรอบแรก Quarter Finals เนี่ยเรารู้แล้วผมว่าตอนนี้เหลือแค่ทางฝั่ง แอล ที เอ North หรือว่าทางฝั่งอเมริกาเหนือ ตอนนี้ที่เข้ามารอบ Semi Final นะครับ เปิดมาประเดิมมารอบแรก Flyquest กับ Hundred Thieves หรือว่าทีมเรียกว่าขวัญใจนะครับ Flyquest เนี่ยขวัญใจชาวโลกเลย เพราะว่าเกือบจะล้ม Gen.G ในปีที่ผ่านมาได้ แต่ทำไมทำไมก็ไม่รู้แพ้ Hundred Thieves สองหนึ่ง นะครับ แพ้ สอง เกมหลังรวดเลยนะครับ แพ้แบบ ส่ายหัวมีการเลนโผล่มาด้วยนะครับทำไมถึงแพ้ผมก็ไม่เข้าใจแต่เออ มันไม่ควรจะแพ้นะครับว่ากันตามตรงแล้ว FlyQuest ไม่ควรจะแพ้เลย ในขณะที่อีกสายหนึ่งครับผมที่แข่งกันมาด้วยกันนะนั่นคือทีม Liquid กับ Cloud ไนน์ Liquid ชนะทีม Cloud ไนน์ ได้สองต่อหนึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยแปลกใจเพราะว่า Cloud ไนน์ ไม่ได้ภาษีดีมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างที่จะแกว่งดังนั้นเจอ Liquid ที่ฟอร์มนิ่งกว่าผมก็เลยไม่ค่อยแปลกใจนะครับแล้วรอบชิงครับผมถึงแม้ Hundred Thieves จะชนะ FlyQuest ไปได้สองต่อหนึ่งนะแต่รอบชิงเป็นอะไรก็ไม่รู้ทำไมทำไมทีม Hundred Thieves ถึงแพ้แบบ สามศูนย์ ทั้งที่มึงชนะ FlyQuest มา สองหนึ่ง ชนะแบบชนะริ้วเลย ผมก็ไม่เข้าใจ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ มันทำให้ แอล ที เอ ณตอนนี้นะผมหรือว่าลีกอเมริกาเนี่ยมีตัวแทนนะครับผมนั่นคือทีม Liquid นั่นเองนะครับ ซึ่ง Liquid ก็ยังคงเป็น line-up เดิมนะครับ Impact UmTi เอ พี เอ ยอนแล้วก็ CoreJJ เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ก็จบไปกับลีก แอล ที เอ นะ มาดูกันในลีกของ LEC กันบ้างนะครับผม LEC เพิ่งแข่งจบกันไปในเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาใครที่ได้ติดตามอยู่บอกเลยครับว่าโคตรมัน แต่ปัญหาคือความมันเสียมันอยู่กับแค่ฝั่งเดียวแค่นั้นเลย มาดู detail ของลีก LEC กันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่เข้ารอบเพย์ออฟมาเราจะมาสรุปกันแบบรวดเร็วนะครับผมสำหรับรอบเพย์ออฟนะเพย์ออฟครับผมมี แปด ทีมที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะผมนั่นคือ Fnatic Heretic จี ทู Giant X Koi บี ดี เอส Karmine Corp Vitality Heretic อันนี้คือ แปด ทีมที่เข้ามานะ ผมเคยสรุปไว้ก่อนอันนี้แล้วใครอยากไปดูสามารถดูย้อนหลังกันได้นะครับ เริ่มจากประเดิมสายบนก่อนนะผม Fnatic ครับสามารถชนะ Heretics มาได้ สองต่อศูนย์นะผม จี ทู ครับผมชนะ Giant X มาได้ สองศูนย์ เช่นกันครับ Koi แล้วก็ Karmine Corp เนี่ยสามารถชนะมาได้ทั้งคู่นะครับผม สองศูนย์ หมดเลยครับ บี ดี เอส กับ Vitality ลงมาสายล่างนะ ในขณะที่สายล่างครับผมแข่งด้วยกันต่อนะ Giant X ทีม Heretics เนี่ย Giant X ชนะได้ครับพร้อมกับ บี ดี เอส นะครับผมที่ชนะทีม Vitality มาได้ ต่อมาครับผมในรอบ Upper Bracket Semi Finals นะครับผม Fnatic นะครับผมเจอกับ จี ทู Esports นะ จี ทู ตบยูยี่เลยครับผม Fnatic แพ้ไป ไม่เข้าใจว่าทำไม Fnatic ถึงแพ้ได้ ฟอร์มดีมาตั้งนานนะครับ อยู่ๆก็มา หลงเจอคือทีนี้มันเป็น dominate กันหรือไงครับคือถ้าเจอ จี ทู เจอ Fnatic ปุ๊บ Fnatic ต้องแพ้อะไรเงี้ยแม่งโคตรแปลกเลยครับลีก LEC Karmine Corp เจอกับ MKOI นะครับผม Karmine Corp ชนะไป สองศูนย์ นะหลังจากที่เป๋มาพักหนึ่งนะครับชนะ สองศูนย์ แบบลุยๆเลยเกมถัดมาคือ KOI นะครับผมในสายล่างนะ KOI เจอ Giant X นะครับผมสามารถชนะไปได้ สองต่อศูนย์ นะครับส่ง Giant X ตกรอบไปในขณะที่ บี ดี เอส นะครับผมเจอกับทางฝั่งของ Fnatic นะก็โดน Fnatic ส่งตกรอบเหมือนกันเกมที่สูสีมากครับผมแอบเชียร์ บี ดี เอส อยู่หน่อยๆนะเพราะว่าเป็นทีมที่ปรับตัวได้เร็วมากๆเลยสุดท้ายพอแพ้ Fnatic แล้วก็ทำใจได้นะเพราะว่า Fnatic เนี่ยยังคงฟอร์มแข็งกว่าจากการที่เขาเปลี่ยนผู้เล่นมานั่นเองครับคู่ต่อมาคือ Fnatic ปะทะกับ KOI นะ Fnatic ชนะ สามต่อหนึ่ง เพราะว่าเราเข้าสู่รอบ lower bracket semi finals แล้วนะครับเกือบจะใกล้รอบชิงแล้วดังนั้นเนี่ยเลยต้องแข่งกับ best of five แล้วนะครับชนะมา สามต่อหนึ่ง นะแล้วรอบถัดมาคือรอบ semi finals นะครับ จี ทู เจอกับ Karmine Corp จี ทู ครับสามารถเสิร์ฟส่ง Karmine Corp เนี่ยลงมาสายล่างได้นะผม สามต่อหนึ่ง ซึ่งเป็นเกมที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่หลายคนค่อนข้างแปลกใจเพราะว่า จี ทู เนี่ยฟอร์มแม่งแปลกมากๆนะครับเล่นแปลกชิบหายเลยแต่ก็ยังสามารถชนะ Karmine Corp มาได้นะ สามต่อหนึ่ง เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างโอเคด้วยเรียกได้ว่าเกมท้ายนี่ขาดลอยเลยที่ทางฝั่งของ จี ทู สามารถชนะมาได้นะส่ง Karmine Corp ลงมาสายล่างลงมาสายล่างเจอกับ Fnatic หืดขึ้นคอครับแข่งกันไปห้าเกมนะครับ Karmine Corp ชนะไป สามต่อสอง นั่นคือ Karmine Corp ที่ชนะนั่นเองเนาะทำให้ Karmine Corp เนี่ยกลับไปเจอ จี ทู นะครับที่รอบ Grand Final อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โดน จี ทู ส่งมาสายล่างแล้วหลังจากแข่งกันจบผมแววตาเหม่อลอยชื่อว่าลาคอเซอร์ก็คงเหม่อเหมือนกันนะครับเพราะว่า จี ทู แม่งแพ้ สามศูนย์ ขออนุญาตขออนุญาตนิดนึงนะครับผมแพ้ สามศูนย์ ได้ไงทุกคนคือนี่คือทีมที่ชนะ Karmine Corp มา สามต่อหนึ่ง ส่งไปสายล่างก็แล้วเจอกลับมารอบชิงใช้แผนก็ควรจะไหวไหมแต่ จี ทู แม่งเล่นไม่ดีเลยเว้ยในเกมเนี้ยผมก็ผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรดีเพราะว่าทุกอย่างแม่งกลับตาลปัตรกันหมดแล้วดังนั้น จี ทู นะครับถูกส่งให้ตกรอบไปนะผมเป็นที่สองของลีกนะขณะที่ Karmine Corp เนี่ยได้เป็นตัวแทนของ LEC นะครับที่ไป First Stand อันนี้คือสรุปโดยรวมของทุกลีกที่เกิดขึ้นสรุปทุกลีกว่าทีมไหนได้ไป First Stand กันบ้างถ้าผมมาไล่กันอีกครั้งหนึ่งครับในลีก แอล ซี พี นะผมเรามีตัวแทนนั่นคือทีม ซี ที บี ซี Flying Oyster นั่นเองครับโดยมี line up ก็คือมี Race Driver จุนเจียฮงด็อกโก้ไควิงครับต่อมาคือลีก LCK นะครับ LCK เนี่ย HLE ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่ามี line up ใครกันบ้างนะครับแต่ว่าขอสรุปกันนิดนึงนะมี Zeus Peanut Zeka Viper แล้วก็ Delight นะครับ Zeus นี่โคตรอัปเกรดทีมเลยครับบอกเลยครับว่าทีมนี้มีโอกาสที่ค่อนข้างสูงที่จะเป็นแชมป์นะลีก แอล ที เอ ครับผมเป็นทีม Liquid นะมี Impact อุ้มที่ พี เอ ยอนและคอ เจ เจ LEC ครับผม Karmine Corp ครับทุกคนคงไม่รู้จักเท่าไหร่ครับแต่ถ้าผมบอกว่ามีแคนน่าจากอดีต top lane ของ T1 แหละครับ แล้วก็มีไยค์วาลาดี้คาลีสนะครับผมทากามาสเนาะซึ่งย้ายกับทากามาสเนี่ยมาจากทีม จี ทู นะครับเป็นอดีตผู้เล่น จี ทู ทั้งคู่นะย้ายเพิ่งออกมาเลยทากามาสที่ออกมาสองปีแล้วมั้งครับ แล้วก็วลาดี้กับคาลีสเนี่ยขึ้นมาจากเรียกว่าลีกรองนะผมหรือว่าลีก tier สองนั่นเองทำให้ หลายผู้เล่นค่อนข้างจับตามองนะว่าทีนี้จะไปยังไงต่อ แล้วบังเอิญนะครับ ออกมาได้ดีนะครับ เปิดมาเดบิวต์ก็กลายเป็นแชมป์เลยลีกสุดท้ายคือลีก LPL ครับผมนั่นคือ Top Esport นั่นเองครับที่เป็นแชมป์นะ Top Esport นะครับมี สามหกเก้า หรือว่า สามหกเก้า คานาวีครับเรียกว่าผู้เล่นจาก LCK ที่อยู่ลีกจีนมาอย่างยาวนานนะผม Dream Jackie Love แล้วก็ Clips นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราได้ทั้งหมด ห้า ทีมแล้ว เราจะมาจัด tier list กันนิดนึงว่าทีมไหนนะผมจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ ก่อนที่เราจะมาจัด tier กันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันแบบนี้ต่อไปนะครับ มาดูข้อมูลของทัวร์ First Stand กันก่อนดีกว่านะผมว่าทัวร์ First Stand เนี่ยเรามี format ยังไงกันบ้างนะครับ มาดูรูปแบบการแข่งขันกันสักนิดนึงดีกว่านะผมในรอบ Group Stage ครับเราแข่งกันวันที่ สิบ ในวันแรกนะครับเราแข่งกันแบบ Single Round Robin นะครับ Single Round Robin คืออะไร Single Round Robin คือเราแข่งชนกันหมดนะครับทุกทีมจะมาเจอกันหมดเลย แข่งกันแบบ best of three นะครับห้าทีมนี้จะแข่งกันคัด สี่ ทีม ดังนั้นใครที่เป็นอันดับที่โหล่ตกรอบมันเองนะครับพอเข้าสู่รอบ Play Off นะครับเราจะแข่งกันแบบ Single Elimination คือแพ้ตกรอบนะครับแข่งกันแบบ Best of five แบบตรงๆเลยเนาะซึ่งอันดับที่ หนึ่ง ก็เจออันดับที่ สี่ นะผมอันดับที่ สอง เจออันดับที่ สาม นะเป็นกฎของรอบ Group Stage อยู่แล้วนะครับใครที่ทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้สกอร์เยอะก็จะถือว่าโชคร้ายนะผมไปเจอกันอันดับที่ หนึ่ง พอเข้าสู่รอบ Play Off ปุ๊บเนี่ยเราแข่งกันแบบไม่มีเรียกว่าที่ให้กลับเลย เพราะว่าถ้าคุณแพ้คือคุณตกรอบเช่นกันนะครับ Fearless นะครับ Best of Five แข่งกันคล้ายๆแบบลีกจีนเลยนะ เสร็จปุ๊บนะครับใครที่ชนะเป็นอันดับที่ หนึ่ง ไป นอกจากมีเงินรางวัลแล้วก็จะยังได้สล็อตเข้าสู่การแข่งขัน MSI ทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยทีมไหนที่ชนะก็เป็นเหมือนกับการเพิ่มเรียกว่าสล็อตให้กับลีกตัวเองด้วยเพราะว่าตัวสล็อตตัวนี้จะไม่ไปทับกับลีกตัวเองนั่นเองนะครับสมมุติว่า LCK เนี่ยมีสล็อตอยู่ทั้งหมด สี่ ทีมนะครับถ้าคุณสามารถชนะ First Stand ได้ คุณก็จะเข้าไปรอใน MSI แล้วโดยที่สล็อตสี่ทีมนี้ก็จะไม่ถูกทับด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จึงมีความสำคัญมากๆในการเพิ่มสล็อตแล้วก็เพิ่มเรียกว่าศักยภาพลีกเหมือนของตัวเองเหมือนกันนะ ตัว First Stand ครับเป็นตัวที่ทุกคนต้องจับตามองเพราะว่ามันจะบ่งบอกถึง meta บ่งบอกถึงรูปแบบการแข่งขันรูปแบบการเล่นหลังจากนี้เยอะมากๆเลยนะครับและหลังจาก First Stand เราจะยังแข่งกันต่ออีกยาวๆ เพราะว่าก่อน MSI เนี่ยนะครับก็จะมีทัวร์ในรอบของสปริงถูกปะซึ่งสปริงก็จะแข่งยิงยาวแบบยาวมากๆเพราะว่าเราเพิ่งจบ Winter มานะครับแข่งสปริงเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะมี MSI ต่อในช่วงเดือน หก เดือน เจ็ด ซึ่งมันจะพอดีกับช่วง อี ดับเบิลยู ซี ซึ่ง อี ดับเบิลยู ซี เนี่ยก็จะมีแข่งในปีนี้ด้วย ดังนั้นใครที่ติดตามอยู่สามารถที่จะรอติดตามกันต่อได้นะครับ เรามาจัด tier กันสักนิดนึงดีกว่าว่าทีมไหนเนี่ยจะเป็นอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สาม นะครับ ผมอยากจะการันตีไปเลยว่าเอ้ยทีมไหนเป็นที่ หนึ่ง ที่ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ เพราะว่าตัวมันแข่งสั้นมากทุกคน แข่งรอบ group stage เนี่ย สิบถึงสิบสี่ ถูกป่ะ สิบห้า สิบหก เนี่ยแข่งรอบเพย์ออฟไปแล้วอะดังนั้นเนี่ยทัวร์แม่งโคตรสั้นเลยทุกคน เริ่มจากอันดับห้ากันก่อนดีกว่านะครับ ผมจะให้เป็นลีก แอล ซี พี นะครับ หรือว่า ซี ที บี ซี Flying Oyster นะเป็นอันดับที่ ห้า ว่าทำไมเพราะว่า ซี ที บี ซี Flying Oyster เนี่ยผมผมใช้คำว่า แอล ซี พี ปีนี้ตัวของระบบลีกนะผมไม่ได้อ่อนแอแต่ว่า performance ของลีกนะครับผมมันไม่ได้ดีขึ้นจากปีที่แล้วมากสักเท่าไหร่นะครับว่ากันตามตรงแถมทีมที่ยังอยู่เนี่ยก็ดันอ่อนแอลงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเวียดนามทางฝั่งของไต้หวันอะไรพวกนี้ครับทีมของ แอล ซี พี เนี่ยในปีนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้มีผู้เล่นที่น่าจับตามองเยอะเป็นผู้เล่นเดิมๆนะครับที่น่าจะฟอร์มก็เล่นคล้ายๆเดิมด้วยแถมพอฝีมือไม่พัฒนาขึ้นผมก็เลยคิดว่า น่าจะยังคงเป็นรองกับหลายๆลีกอยู่นั่นเองนะครับเลยให้ แอล ซี พี เนี่ยเป็นอันดับที่ห้าไว้ครับต่อมาอันดับที่สี่นะครับผมซึ่งจริงๆอันดับที่สามอันดับที่สี่เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเพราะว่าคุณจบในที่รอบ semi-final อันดับที่สี่นะครับผมให้เป็นลีก แอล ที เอ นะครับถามว่าทำไมถึงเป็น แอล ที เอ เพราะว่าลีก แอล ที เอ เนี่ยเป็นลีกที่ ไม่ค่อยเสถียรสำหรับผมสักเท่าไหร่นะพอมา International เนี่ยแม่งเป็นลีกที่เล่นไม่ค่อยดีอ่ะทุกคนพออยู่ในลีกบ้านตัวเองอ่ะเล่นเก่งกันมากเลยนะเว้ยเล่นกันแบบคมเขี้ยวอะไรเงี้ยเล่นกันแบบโคตรเทพเลยพอมาลีกข้างนอกปุ๊บอ่ะหงอยๆยังไงไม่รู้นะผมก็เลยคิดว่า แอล ที เอ เนี่ย performance จะแย่มากๆในการแข่งขันนะคุณอาจจะชนะ แอล ซี พี ได้แต่คุณน่าจะไม่ชนะทีมอื่นๆด้วยเช่นกันอันดับที่สามนะผมในสายตาของผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมของจาก LEC นะถามว่าเป็น LEC นะครับผมค่อนข้างที่จะเชียร์ Karmine Corp เรียกว่านิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่าทำไมผมถึงยังมองว่า Karmine Corp ถึงยังเก่งอยู่นะเพราะว่า Karmine Corp เนี่ยรู้จาก performance ในการเล่นตั้งแต่ช่วง off season จนเข้าสู่ในช่วง on season แล้วจนตอนนี้ผมยังเชื่อว่า LEC เนี่ยยังคงเก่งกว่า แอล ที เอ นะครับซึ่งเป็นทีม Liquid ด้วยผมก็ยังมองว่าทีม Liquid เนี่ยก็ยังติดปัญหาเรื่องแชมพูเหมือนเดิมครับเจอโดนแบนจี้ก็จบแล้วต่อมานะครับผมอันดับที่สองนะครับคือลีก LCK ครับเฮ้ยทำไม LCK ถึงไม่ใช่แชมป์อ่ะทุกคนทำไมถึงไม่ใช่แชมป์เพราะว่าผมยังมองว่า LCK ยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงนี้คือตอนนี้พอทีม comp มันออกแบบมาเนี่ยเพื่อ play around Zeus ในระดับหนึ่ง Zeus ต้องได้เล่นตัวแบกเท่านั้นเนี่ยผมยังคิดว่าทางฝั่งของ LPL มันสามารถที่จะจี้ได้ถูกปะและ LCK เนี่ยเป็นลีกที่ผมใช้คำว่าเปิดแผลกันเยอะสุดแล้วผมเลยมองเหตุผลนี้ว่าเฮ้ย LCK เนี่ยหนึ่งเลย HLE ที่เข้ามาถึงแม้จะมีอดีตแชมป์โลกกันถึงสามคนก็ตามแต่ผมยังรู้สึกว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับการที่จะมาเจอกับในทัวร์ International นะแต่ก็ไม่แน่นะผมความที่ Zeus เนี่ยพอขึ้นลีกอินเตอร์ปุ๊บอะ Zeus แม่งเก่งมากๆอะไรเงี้ยแต่คนอื่นเนี่ยขึ้นลีกอินเตอร์มาเนี่ยแม่งแกว่งกันหมดเลยดังนั้นนะครับ LCK สำหรับผมผมเลยยังให้แค่ที่สองอันดับที่หนึ่งนะคือ LPL นะที่เป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองหรือว่า Top Esport ทำไมถึงให้ Top Esport เป็นอันดับที่หนึ่งเหตุผลง่ายมากเพราะว่าทางฝั่งของ LPL แข่งกันดุเดือดตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นนะครับ LPL เนี่ยสตาร์ทในลีกมาแข่งกันแทบทุกวันนะครับแข่งกันแบบ Best of Five ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายก็ยังเป็น Best of Five อยู่ Fearless Draft ด้วยไม่มีลีกไหนที่ชินกับ Fearless Draft เท่ากับ LPL หรือว่า Top Esport อีกแล้วแถม Top Esport ในช่วงต้นซีซั่นมาเนี่ยแล้วดันตบ เอ แอล ยับเยินด้วยเนี่ยดังนั้นผมเลยคิดว่า Top Esport จะเป็นแชมป์ใน การแข่งขันของ First Stand นั่นเองนะครับดังนั้นนี่คือ tier list ที่ผมจัดเอาไว้ครับทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างนะผมว่าเอ้ยเห็นด้วยกับผมไหมหรือว่าคิดว่า LCK จะเป็นแชมป์ HLE จะเป็นแชมป์หรือเปล่า หรือ LEC นะครับอาจจะเก่งน้อยกว่า แอล ที เอ ไหม หรือ แอล ซี พี อาจจะสามารถตบ แอล ที เอ กับ LEC ได้หมดเลยอะไรเงี้ย ทุกคนสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ มันเป็นเรื่องของความคิดเห็นส่วนตัวไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดเนาะสำหรับวันนี้ก็สรุปข่าวกันประมาณนี้นะผมทั้งเรื่องของทุกลีกแล้วก็ทัวร์ทัวร์ First Stand นะงั้นใครที่ชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหลัง First Stand นะว่าลีกไหนทางฝั่ง First Stand เนี่ยแข่งกันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หรือใครที่อยากได้อัปเดตข่าวสารอื่นจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันเองนะครับตอนนี้ลากันไปก่อนครับ Adam Shoutcaster ครับ bye.